สวัสดีค่ะ พบกันใน อี พี ที่ ห้าสิบเจ็ด นะคะ น้ำเพชรรีวิวนะคะ อี พี นี้เราก็ไปเที่ยวมาเนาะ แล้วก็มีโอกาสนะคะ ได้แวะอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะคะ ก็เป็นอุทยานแห่งชาติที่สวยงามนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีๆเนาะ และเราก็มาจอดแวะพักรถเพื่อ ที่จะให้รถเราเย็น เพราะว่ารถเรามีปัญหานะคะในการขึ้นดอย เป็นอะไรที่อันตรายมากนะคะ เพราะว่าน้ำมันร้อนนะคะ เกิดจาก พัดลมนะคะ ไม่ทำงานนะคะ ก็เลยมีปัญหาเนาะ เราก็เลยได้จอดแวะนะคะ เที่ยวอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนไปดูคลิปแล้วก็ติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้น้ำเพชรด้วยนะคะ ไว้มาคอมเมนต์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาตินะจ๊ะ อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังเนาะ ไปมีรถโอฮิตเจ้า จอดคุโระอยู่นี่ครับ มาแล้วครับมาเห็น นี่ต้องมาแวะซื้อไอติมลุงลำขนาด มีไอติม มี ซาลาเปาขนมจีบ ร้านลุง นี่บะแปงตัวไอติม เดี๋ยวกำก้ามือไปที่ว่าฮะ เนี่ยใครส่วนถ้าใครขึ้นมานี่ก็แวะอุดหนุนลุงนะเจ้า
<laughs>
นี่ แวะอุดหนุนลุงได้เลย
ครับ
ลุงชื่ออย่างค่ะ
ชื่อจูครับ
ลุงจู
ลุงจูครับ
ค่ะ ขายนี่ตึงวันเลยก่อนลุง
มาบางเตื้อบางเตื้อก็ไปที่อื่น
แล้ว อ๋อ วนๆอยู่ต่ำเนี่ยเนาะ
บางเตื้อก็ไปเมืองคอง
โอ้ ไปเมืองคองพุ่นเลยกะปอดโธ่
บางเตื้อก็ขึ้นสันปะเกียะ
สับปะเกียโอ้
เกิดขึ้นก่อน
ยังบ่เคยไปเตอค่ะ
สันปะเกียะนี่เขาเที่ยวเยอะเลย
แต่ตางมันยาก กว่ายากยากกว่านี้ก่อนค่ะ
ยากใช่ เดี๋ยวนี้เขาทำละ
อืม
เขาทำละแต่ก็ยากยากกว่านี้นะ
อืม
นี่มันเขาลาดยางหมดแล้วนี่
ใช่อยากอยากไปอยู่สันปะเกียะ
สันปะเกียะไม่ได้ลาดยาง
แต่เดี๋ยวพอพอตางอยู่มันยังเป็นดินแดงอยู่เลยอ่ะ
ไม่ใช่ใช่
นั่นแหละ
เขากำลังทำอยู่
อืม
เอาหินไปถมอยู่
หินไปถม
ไปกันไปตึกเมืองคองคุณเหรอ
เอาไปตึ้งมาคอง
ถ้าช่วงถ้าช่วงนี้ ที่ว่างละเขากำเต็นเต็มหมด
อืม อืม
สันปะเกียะนะ
ไปเกีย อยาก
แต่ช่วงนี้ผมมีแต่มี
มีมีเตื้อหนึ่งอยากไปอยู่ของลุงอะอย่างนี้แหละที่ว่าติด ติดไอ้ดอยหลวงอ่ะ ของลุงอะอย่างมูที่สันปะเกียเปิ้นดูคลิปมาอยู่ว่าจะไปอยู่
เขามีรถ รับส่งอยู่
<laughs> มีรถรับส่งอยู่ไหม
หรือไปรถส่วนตัวก็ได้
อืม อืม
เดี๋ยวนี้เขาเขา กำลังทำละเดี๋ยวจะเขาเอาหินถมเลยน่าจะขึ้นได้
อืม เนี่ยเดี๋ยว รอบนี้ปิกไปต้องเอาเอารถนี้ไป เคลียร์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวรอบหน้ามาเอากระบะมาละมาได้ละ
เอาโพมาเอาโพขึ้นมาเลย
ใช่เอาเอากระบะขึ้นมาบ่อย
ถ้าโพวินสบายเลยละ
อืม อืมไม่รู้บรรยากาศ ไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่าหมอกสูงมาก เป็นไดล่ะ สู้หายอ่ะ
สู้หายมึงสู้หายมึงได้กี่
คิด คิดแน่ เนี่ย จุดบริการนักท่องเที่ยว ห้วยน้ำดัง สวยหนูด้วย โอ้ แต่สวยมากนะคะ โอ้ มีถึงลุ่มบุเลยค่ะ
ทะเลหมอกเกิดขึ้นได้อย่างไร
เกิดขึ้นเพราะว่า อากาศเย็น และอบอุ่นและแสงชื้นก็เลยขึ้น
เพราะว่ากลางคืนมันจะอุณหภูมิมันจะต่ำ
ใช่
แล้วก็ต้นไม้อะคายน้ำออกมา
อืม
ทำให้เกิดการเป็นละอองน้ำบริเวณหุบเขา
อ่า
อืมยามเช้าเวลาแดดฟาดมาใส่พวกละอองน้ำที่ต้นไม้คายออกไปอ่ะมันก็จะกลายเป็นฟุ้งเป็นหมอก
อืม
ออกมา
แล้วตอนนี้เป็นอะไร เหมย <laughs> เมย
เมื่อย
สวยนะ
ข้างล่างเขาบอกข้างล่างก็กลางเต็นท์ได้
เออ น่าจะกางได้แล้วอ้วน สวยนะ มีที่ให้กางเต็นท์นะ
อยากเข้าไปเลย
อ่า เราไปเดินไปดูข้างล่างกันไหม ไหนก็มาละ เดี๋ยวรถก็เย็นละ ใจเย็นๆ Energy Energy Work เหรอ นี่ข้างล่าง แดดอุ่นๆ ดูวิว สวยนะ ขั้นบันได มีศาลาด้วยนะเนี่ย อุทยานเป็นของท่าน บริการเป็นงานของเรา โอ้ น่ารักจัง <laughs> นี่คืออุทยานห้วยน้ำดัง ไม่รู้ว่าตรงนี้ ก็คืออุทยานหรือยังหรือ อะไรอีก หรือตรงนี้แหละที่เป็นอุทยานจริงๆ ความเข้าใจก็คืออุทยานห้วยน้ำดังใช่ไหม ความเข้าใจก็คือเป็นห้วยน้ำเป็น น้ำอะไรเงี้ย ที่ว่าจะเป็นเขาเป็นดอย แต่อาจจะมีห้วยน้ำอยู่ด้านล่างหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ เนาะ นั่นมีตรงนู้นอยู่นะ ตรงนู้นเหมือนมีที่พักเลยนะน่ะ น่ะมันมีที่กางเต็นท์ที่อะไรเลยนะ สวยนะตรงนั้นน่ะ อืม นี่ก็สวยมีบันดงบันไดทำขั้นลงไปได้ เนาะ ต่อไม้เลื้อยไม้อะไรลงไป สวยนะ ที่ตรง ที่ตรงเนี้ย ดูสภาพเรา ในยามเช้าการกินไอติม หวานหวาน อืมมีผักกาดด้วยนะ เห็นไหมข้างหลัง ผักกาด ผักกาด บรรยากาศดีข้างล่าง น่ามากางเต็นท์นะตรงเนี้ย แต่คิดว่าน่าจะกางได้แหละ เนาะ แต่มันเป็นจุดอุทยานนะเนาะ สวยข้างบน อืม สวยดี มีร้านว่าง ไปอ่ะ นี่ มีห้องนงห้องน้ำนะ สะอาดเรียบร้อยนะ แยกชายหญิงนะ มีร้านอาหารด้วย มีร้านกาแฟ แต่วันนี้ร้านกาแฟปิดนะฮะ อืม แล้วก็มีร้านข้าว เนาะ ครบครันอยู่ที่นี่ ไม่อดตายแน่นอนค่ะ กินได้ค่ะ นู่น มีโต๊ะ มีอะไรให้นั่ง เพลิด เพลิดเพลินเจริญใจ แล้วก็มีพี่หมีโคล่ามัชนั่งอยู่ข้างบน เป็นมาสคอตของที่นี่นะคะ น่ากลัวมาก มีหัวล้าน เราว่าเราจะโดน เราว่าเราจะโดนหมีหัวล้านตีสักครั้ง เพราะว่าเขาหมั่นเรามานานแล้ว โอ้ยังไม่ทันหายเย็นเลย จะไปละ
มันไปได้แล้ว มันเติมแล้ว
รอมันเย็นจริงจังก่อน ถอยแป๊บนึง
เนี่ยลงไปตั้งงมลำเท่เนี่ยกูไม่ได้ฟังเลยนะ กูอยากไปกินอย่างดีๆละ
จุดชมวิว
บ้านเรือนอยากเห็น
เออ
รถ
กิ่วลม ไป บ๊ายบายกันนะคะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างก่อนนะจ๊ะ
หัวล้านเอง
<laughs>
ชิม
อร่อย อืม ส้มค่ะ บาย
ชอบคลิปนี้กดไลค์ใช่กดแชร์ชอบมากๆกด subscribe กันด้วยนะจ๊ะ